สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้ กษาปณ์เมืองสยามก็ได้นำเอาเหรียญ ที่ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่หายากของชนิดราคาสิบ บาทนะครับทั้งสองเหรียญและก็จะเอามาระหว่างสองเหรียญนี้จะเอามาเปรียบเทียบให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับว่าแบบนี้หรือแบบไหนนะครับที่จะทำให้เหรียญนั้นมีราคานะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกษาปณ์เมืองสยามได้หาเหรียญสวยๆทำคลิปดีๆออกมาฝากทุกๆท่านได้ ในคลิปต่อไปนะครับและก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆ นะครับข้อมูลเหรียญต่างๆคลิปใหม่ๆจากช่องของกษาปณ์เมืองสยามนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเราไปข้อมูลเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาสิบ บาทกันนะครับ เรามาดูเหรียญที่ มีปัญหาก่อนนะครับ เหรียญ สิบ บาทด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับซึ่ง เหรียญปีพศนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่ามีความโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบทองเหลืองขอบนิกเกิลนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือการรักษาสภาพของเขานะครับเหรียญตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นเป็นด่างนะครับเป็นด่างมันไม่ใช่ด่างนะครับเนื่องจากว่าเนื้อ เนื้อทองเหลืองนะครับถูกกัดลงไปจนเป็นหลุมนะครับ นี่ก็คือผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญที่มันเสีย นะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ไม่เคยทำความสะอาดเลย นะครับไม่เคยทำความสะอาดเลย พอเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับเหงื่อไคลของเราที่จับเหรียญ จับเหรียญนะครับจะทำให้เขาเกิดตะกัน เกิดตะกันพอพอกนะครับเป็นตะกันหรือว่าฝุ่นเคลอะต่างๆพอกขึ้นมาเป็นเวลานานนะครับกรดเหงื่อของเรานั้นมันกัดลงไปนะครับกัดลงไปเนื้อผิวของเหรียญทำให้เหรียญนั้น เสียนะครับเป็นรอยด่างหรือว่าเป็นหลุมนั่นเองนะครับนี่คือ ข้อเสียของเขานะครับใครบอกว่า ทำความสะอาดเหรียญไม่ดีนะครับราคาจะตกไม่ใช่นะครับเราต้องทำความสะอาดบ้างนะครับเราต้องทำความสะอาดบ้างถ้าไม่ทำความสะอาดเลยผิวเหรียญของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้มีการเข้าใจผิดกันนะครับว่าไม่ทำความสะอาดแล้วเหรียญของเราจะ มีราคาไม่ใช่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ราคาตกทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับมีอีกวิธีหนึ่งที่ท่านไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดเลย นะครับอยู่ได้เป็นสิบ สิบปีนะครับอยู่ได้เป็นสิบปีนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับพี่น้องคงจะเคยรู้จักนะครับตัวคลั่งนะครับ ยางคลั่งนั่นเองนะครับยางคลั่งที่ คนโบราณเขาเอาคลั่งไปใส่ ฝักมีดหรือว่าเอาไปใส่กับ ทำพวก ตะกร้าตักน้ำนะครับเอาไปใส่พวกตะกร้าตักน้ำไม่ให้น้ำมันไหลออกนั่นเองนะครับคลั่งตัวดำๆนะครับเป็นยางดำๆเหมือนกับยางมะตอยนะครับตัวนั้นเวลาเราล้างทำความสะอาดเหรียญเสร็จปั๊บนะครับเราละลายคลั่งแล้วก็เอาเหรียญลงของเราลงไปจุ่ม นะครับลงไปจุ่มมันจะทำให้ คลั่งนั้นเคลือบผิวเหรียญทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ได้เป็นสิบปีเลยนะครับทิ้งไว้ได้เป็นสิบปีนะครับโดยที่เนื้อผิวไม่เสียหายนะครับเนื้อผิวเหรียญไม่เสียหายเลยอ่าอันนี้ กษาปณ์เมืองสยามเห็น คุณปู่นะครับคุณปู่เขาทำนะครับอ่าเหรียญที่ผ่านมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีนะครับกี่สิบปีที่เขาใช้คลั่งนะครับใช้คลั่งเป็นตัวเคลือบ นะครับก็ยัง มีความสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะเอาออกเราก็ใช้ความร้อนเป่าสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกนะครับคลั่งก็จะหลุดออกนั่นเองนะครับ อ่านั่นคือวิธีนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องไม่อยากทำความสะอาดนะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญและราคาหน้าเหรียญนั่นเองนะครับนี่คือราคามาตรฐานของเขานะครับ ส่วนเหรียญของปีพศนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าวงขอบนะครับสังเกตดูว่าวงขอบตัวนี้ จะสวยงามนะครับสวยงามเนื่องจากว่ายอดการผลิตของเขาไม่เยอะนะครับเขาผลิตออกมาไม่เยอะการที่ทำให้แม่แบบแม่พิมพ์นั้นสึกหรอนั้นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับปัญหา ค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะ ทำไมถึงบอกว่าผลิตมาน้อยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั้นยอดการผลิต เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับเราไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าที่เอามาเปรียบเทียบให้กับพี่น้องดูนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับนี่คือเหรียญตัวที่มันผิวเสียนะครับ อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่ง พี่น้องจะเห็นได้ว่าลวดลายของเขายังอยู่ชัดเจนนะครับยังมีความคมชัดอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้ยังอยู่ในสภาพที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหน้านะครับ ท่านจะเห็นว่าวงขอบของเขานั้นจะยังคงความสวยงามนะครับวงขอบนอกเป็นเฟืองสลับเรียบส่วนด้านหลังนะครับข้อมูลด้านหลังเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าวงขอบนี้ นิกเกิลจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทองเหลืองนี้จะสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์นะครับที่อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับปั๊มขยับ นะครับหรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ เกือบสองมิลนะครับตัวนี้เกือบสองมิลเลยนะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับสระอูเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีทองทองเหลืองนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีการปั๊มขยับขึ้นมานะครับสระอูสระอูนะครับจนถึง ฐานภูพอพอสำเภานะครับฐานพอสำเภานะครับนี่คือปั๊มเคลื่อนออกมานะครับ ที่เราเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะครับเหรียญไส้แตกตัวนี้บางที่นะครับบางที่นั้น ก็มีการซื้อขายกัน เกือบหลักพันนะครับเกือบหลักพันสำหรับเหรียญไส้แตกที่ อ่ายังพอดูสวยงามนะครับยังพอดูสวยงามก็ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท หกร้อย บาทก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความพอใจว่าคนซื้อคนขายมีความพอใจซื้อขายกันประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับถือได้ว่าสวยงามอ่าอันนี้ก็แตะหลักพันนะครับแตะหลักพันเลยทีเดียวนะครับเกือบเกือบพัน นะครับตัวนี้ อ่าส่วน ราคาการประเมินเหรียญนะครับ ราคาการประเมินเหรียญนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับยอดการประเมินนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญตัวนี้ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทก็ถือได้ว่า สุดยอดนะครับสุดยอดของเหรียญปีพศสี่สิบนะครับเนื่องจากว่า ราคาการประเมินของเขานะครับและก็สภาพของเขานั้นค่อนข้างที่จะสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนที่จะทำให้เขามีราคาก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าคือปั๊มขยับแบบนี้นั่นเองนะครับ บางท่านนะครับบางท่านที่ถาม กันนะครับที่พูดคุยกันนะครับที่อ่าเป็นร่องห่างๆนะครับเป็นร่องห่างๆไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ใช่เนื้อทองเหลืองที่ เป็นพื้นผิวออกมาแบบนี้นะครับเป็น เป็นร่องตัว วี นะครับร่องตัว วี ที่ลึกลงไป นะครับร่องตัว วี ที่ลึกลงไปอ่าตัวนั้นบอกว่าเหรียญไส้แตกไม่ใช่นะครับไส้แตกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าปั๊มขยับนะครับตัวนั้นเป็นขอบห่างนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวกษาปณ์เมืองสยามจะไปค้นหาเหรียญ ไส้แตกที่เป็นลักษณะที่ใหญ่ๆให้พี่น้องดูนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาเหรียญ ทั้งสองเหรียญนะครับหนึ่งปีพศนะครับเอามาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆนะครับตัวนี้นะครับราคา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับราคาเพียงแค่หน้าเหรียญทำไมถึงมันต่างกันล่ะ ปีพศเดียวกันก็เนื่องจากว่าเหรียญตัวนี้ผิวเสียหมดแล้วนะครับผิวเสียหมดแล้ว อ่าตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีความพิเศษ ก็คือ ปั๊มขยับหรือไส้แตกนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบที่กษาปณ์เมืองสยามได้นำเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับทุกๆท่านนะครับต้องขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับเนื่องจากว่ากษาปณ์เมืองสยามได้นำข้อมูลเหรียญนี้นะครับเหรียญกษาปณ์ต่างๆเอามารีวิวเผยแผ่ให้กับพี่น้องได้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเท่านั้นเองนะครับส่วนที่การซื้อขายกษาปณ์เมืองสยามยังไม่มี โครงการที่จะรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ ในอนาคตก็คงไม่แน่นะครับ ในอนาคตคงไม่แน่อาจจะมีการรับซื้อนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ แต่ก็ช่วงนี้จากทางช่องฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ